โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะ ก็อยู่ใน Roblox Map Fisch นั่นเองนะ ก็อยู่ในอ่า Steam Link นะครับผมก็ผมเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ผ่าน Steam นะครับผม ก็ในโน้ตบุ๊กผมอะ่ะมันอัดหน้าจอใน Roblox ไม่ได้นะครับผมผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับผม แล้วผมก็จะมาเล่น map Fisch นะครับ ในโน้ตบุ๊กผมนั่นเองนะ คือแบบมันเล่นยากนะสำหรับผมอะ่ะ คือมันเล่นยากนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้เบ็ด เอ่อ เบ็ด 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 เบ็ดที่มันไม่ต้องอันนั้นก็แล้วกันนะ เบ็ดที่มันไม่ต้อง อ่า ตกไวอ่ะ ไม่มีตกไว นี่ครับ อ่ะ เบ็ด เบ็ดอันนี้ก็ได้นะผม นี่ครับ เบ็ดอันนี้นะครับ โอเค เหยื่อนะ เหยื่อก็ อ่า สาหร่ายนะครับ ไหนลองตกดู มันต้องกดเมาส์เหรอ มันต้องกดเมาส์ปะ อันนี้ผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นในนี้เนี่ยครับ เอ่อ เล่นยากไหม ก็ระดับหนึ่งนะครับ มันเล่นยากระดับหนึ่งนะ เออ มันกดอะไรเขย่าได้อีกอะ เออไม่รู้อะอ่ะเมาส์ก็แล้วกันนะผม มันมีอีกแบบหนึ่งในการเขย่าอยู่แหละนะครับ แต่แบบผมไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือการแบบว่าคลิกเมาส์ใช่ไหม มีคนบอกว่าในคอมมันเล่นง่ายกว่าในมือถือหรอวะ แต่ว่าถ้าคนเล่นในคอมนานๆอ่ะ มันจะถนัดกว่ามือถือนะครับ เห็นไหม ดูยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เปลี่ยนเป็น อ่า โนไลท์ก็แล้วกันนะครับ นะ โอเค จะได้กินเบ็ดเร็วนะ เราไม่ต้องกดอะไรมาก อ่า โอเค ดูยากๆเนาะ ดูยากๆนะครับ ผมจะไป เอ่อ ผมจะไปข้างล่างนะครับ ก็คือผมต้อง เอ่อ หัวใจซุดนะครับ เราไม่อยากใช้อันนั้น เราก็ต้องใช้หัวใจซุดนี่แหละนะครับ ไหนวะ ไหนอะ โอเค ต้องกดคลิกด้วยเหรอ เออ ผมจะเลเวลหกร้อยแล้วว่า เออ แต่ไม่รู้ว่าจะโดนแบนไหมนะ เพราะว่าผมเล่นสคริปต์นะครับ แต่ว่าก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะนะครับ บางทีก็เล่นบางทีก็ไม่ได้เล่นนะ ผมว่าอาจจะโดนนะ เพราะว่าผมน่าจะติดอยู่ในบัญชีแล้วแหละนะครับ บัญชีของระบบอะนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะอาจจะโดนก็ได้นะครับ <coughs> อาจจะไม่โดนมั้งไม่รู้ รอดูนะครับ รอดูอ่าถ้าผม ตั้งแต่บัตรเนี้ยไม่เล่นสคริปต์เลยนะครับตั้งแต่อ่าเลเวล อ่าห้าร้อยเก้าสิบแปดนะผมไม่เล่นนะครับมันจะ เอ่อโดนไหมนะครับ เอ้ย ก็ลื่นอยู่นะ เออเนี่ยผมใช้ Steam Link ใน ในเนี้ย นี่ครับ มันลื่นอยู่นะ ก็มีกระตุกบ้างนะครับ โทรศัพท์มันไม่ได้แรงอ่ะเนี่ย โอเคผมลองมาตกในนี้นะครับ ไม่อยากเปิดออโรราเลยเพราะว่า เอ่อผมมา test แป๊บเดียวนะครับ กระตุกไหม เออภาพมันไม่ชัดอะนะครับภาพมันมีมัวๆนะเพราะว่าผมใช้ Steam Link ในการแชร์หน้าจอนะครับ เล่นง่ายไหม อ่าเดี๋ยวลองมันต้อง ปลาที่มันดิ้นเยอะๆเนี่ย น่าจะไม่ได้ mythic นะเพราะว่า เอ่อ มันหายากนะเราต้องเปิดออโรรานะ ในบ่อนี้มันจะมี mythic เนี่ย ทุกคนว่ามันเล่นยากไหมในคอม เออมันก็ยาก นิดหน่อยหรือเปล่า เออถ้ามันชินอ่ะมันเล่นง่ายเว้ย ที่ผมมองว่ามันเล่นง่ายอยู่นะ แต่ไม่แน่อ่ะต้องไปไอ้นั่น ต้องไปตก ตกไอ้นั่นอ่ะ เนี่ยครับ ตกตรงน้ำตกตรงน้ำวนอ่ะเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวผมหาไอ้นั่นก่อนนะ ไหนวะนี่นี่นี่วาร์ปไป ขี้เกียจเดินกลับ อ่ะแล้วผมก็จะไปด้านบนนะ พอผมมาด้านบนเสร็จแล้วนะ ผมก็จะทำการ ว่ายน้ำไปเลย ตกตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่เลย ทำไมชอบลงข้างล่างฮะ นี่มันชอบลงข้างล่างอะ ซึ่งหลอดเนี่ย ซึ่งหลอดเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นนะครับ เอ้ย ดูมันดูง่ายวะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อเป็นหัวปลานะครับ หัวปลาไม่มีการดิ้น อืม น่าจะดิ้นหนักกว่าเดิม เพราะว่ามันไม่ใช่สาหร่ายนะครับ ที่ใช้หัวปลาเพราะว่าที่ผมใช้หัวปลาเพราะว่ามันเพิ่มโชคไง โชคเยอะขึ้นนะครับ มา เรามาดูตัวนี้กัน เหมือนกัน <laughs> เหมือนกันเด๊ะเลยอ่ะในมือถือ มันเป็นที่เบ็ดหรือว่าคนเล่นวะเนี่ยฮะ ตอนนี้ผมเล่นในเซิร์ฟวีคนอื่นนะครับ นี่มีผมแค่คนเดียวนะครับ เล่นในวีคนอื่นนะ คือผมไม่มีวีนะครับ ถ้าผม stream ผมก็เล่นในเซิร์ฟธรรมดานะครับ เออ เมื่อไหร่จะเลเวลหกร้อยวะเนี่ย มันต้องตกอีกกี่ตัว คิดสภาพเลยนะครับว่า คิดสภาพเลยนะครับว่าเลเวลพันมันจะยากขนาดไหนนะครับ ขนาดเลเวลอีกสองเลเวลไปเลเวลหกร้อยอ่ะ ผมยังแบบ โอ้โห ยังร้องเลยว่า เอ้ย เมื่อไหร่มันจะอันนี้วะ เมื่อไหร่มันจะขึ้นนี่ครับ เมื่อไหร่มันจะขึ้นเยอะๆนะ เออ มันใช้หินอะไรอ่ะ มันใช้หินอะไร มันใช้หินอะไรในการทำเบ็ดเจ็ดสี มันต้องมีหินเจ็ดอันปะ นี่ครับ โอเค เอ้ยผมอยากลอง stream เลยอะว่าถ้าผม stream ไปด้วยแล้วก็แชร์หน้าจอแบบนี้ไปด้วยมันจะเป็นยังไงนะ